ทุกคนปายน่ารักมาก ไม่รู้อ่ะ วันนี้ปายน่า ไม่ใช่วันนี้ปายน่ารักทุกวันแหละ แต่วันนี้มัน มันดูพิเศษมันดูแพรวพราวมันดูแบบ นางดูแบบเป็นสาวไง นางดูแบบเป็นผู้หญิงแล้วนางน่ารักมาก แล้วใดๆแล้วลูกน่ารักออก บุ๋มอะเห็นลูกน่ารักนางออกแล้ว บุ๋มคิดว่าคนโก้ก็เห็น คนโก้เขายังอมยิ้มแล้วเขายังแบบเหมือนเขินเขินอะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้ ไม่รู้เขามองกันยังไงนะ แต่รู้สึกว่าคนโก้แบบ ตกหลุมรักอะไรอย่างเงี้ย มโนนะอันนี้ ดูเองดูเองคือแบบแต่ใดๆแล้วเหมือนคนโก้เห็นลูกน่ารักออกแต่นางไม่กล้าพูดไงนางกลัวโดนแซวอีกไงอะไรอย่างเงี้ยคือแบบทุกคนว่าไหมทุกคนดูเอาเหอะ ทุกคนสังเกตเอาแล้วแบบ ปายเขาลูกน่ารักออกจริงๆนะ วันนี้เขาลูกน่ารักออกเยอะมากแล้วบุ๋มว่านุกเขาก็เห็นเขาก็แบบ อยากจะพูดอยู่นั่นแหละ อืม คนอะไรโคตรน่ารักเลยอ่ะ ปายน่ารักมากแบบตะมุตะมิแล้วนางพูดน่ารักมาก ไม่มีความเป็นแบบเป็นทอม ไม่มีความออกทอมบอยไม่มีเลยนะ วันนี้มีแต่แบบ มีความรู้สึกว่าแตกสาวด้วย อืม <laughs> ไม่รู้ใครจะว่ายังไงไม่รู้มันส่วนตัวนะคะ อันนี้มันแบบความรู้สึกอะนะ อืม น่ารักอะน้องแบบน่ารักทั้งสองคนเลย
เดี๋ยวผมจะเป็นคนเกริ่นเพลงนี้ขึ้นเอง อ่ะทุกคนทุกคน เสียงกลองมันดังยังไงนะ เสียงกลองมันดังยังไงนะ เสียงกลองมันดัง เป้ง ฮะ เสียงเคาะเหรอ อ๋อ เสียงเคาะเหรอ ปึง อ่ะ เสียงเคาะมันดังยังไงนะ เป้ง เอาหนึ่งสองสามเป้ง หนึ่งสองสามเป้ง อ่า เสียงกระมังมันดังยังไงนะ ฮะ ปุ้ง อ่า เสียงกระมังมันดังแบบนั้นแล้วใช่ไหม เวลาเสียงหมาเห่ามันดังยังไงนะ โอเคไหมเพื่อน อ่า หมาเห่าเออ เสียงเคาะกระมังหมาเห่าโอเค one two three เป้งปงปัง
โอ้ย มันต้องเกินแบบนี้ต้องเกินแบบ เอาได้พี่น้อง เป็นหมอลำก่อนบอกเป็นหมอลำ เมื่อนี้พบกับไปไป เยี่ยมกับว่าไป อาการร้องการล่ำนี่เครื่องดนตรีมันมีหลากหลายชนิดเพราะที่เป็นกลองเป็นระมนา
ครับ
เป็นฆ้องว่าไป
ครับผม วันนี้พบกับผมปายปายเรียวครับ อันว่า เครื่องดนตรีอีสานไทยมันมีหลายอย่างหลายชนิดหลายครับ
มึง มึงเห็นปากไปเด้อเดี๋ยวกูลอง มาแล้วครับพี่น้อง เมื่อนี้มาพบพ่อกับไปไปโอริโอ วัฒนธรรมอีสานการร้องการล่ำ เคียงดนตรีโบเรมีแค่เคียงเดียวครับ เพราะว่าที่เป็นกีตาร์ โอมกีตาร์ไก่ชน กีตาร์อีกตัวหนึ่งช้างสิงห์มิวสิกแบนด์ คีย์บอร์ด คีย์บอร์ดน้องน็อต
สิงห์มิวสิกแบนด์
เบสพี่ต้อมสิงห์มิวสิกแบนด์ กลอง อ่าพี่ตึง
เชิญจึง
อีกบ้างเสียงกลองเนาะพี่น้องเนาะ เอาเสียงคล้องเสียงคล้องก่อนเสียงคล้องเสียงคล้อง ครึ่ง ครึ่งครึ่งครึ่ง ครึ่ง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  เสียงคล้องแล้วเสียงคล้องแล้ว เสียงกลองเสียงกลอง แป้ง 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 แป้ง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  เอ้า คือไปแป้งสัตว์ แป้ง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  เอามาร่วมกันเอามาร่วมกัน ร่วมกัน เตรียมตัวเอา one two three แบ่งเครื่องแบ่งเครื่องแบ่งเครื่องวัดเครื่องหนึ่งวัดเครื่องหนึ่งกรรมการเครื่องหนึ่งวัดเครื่องหนึ่งกรรมการเครื่องหนึ่งแล้วแล้วสื่อเราเครื่องหนึ่งเครื่องหนึ่งกำนันเครื่องหนึ่งพยาบาลเครื่องหนึ่งเครื่องหนึ่งอบตเครื่องหนึ่งเอาวัดหาร้อย พอตอนปึ๊บเดียว
บ่
จบแล้วเพลงนี้จบแล้ว
เกินนี่เกินนี่จากพี่ไปพูดบ่
เออ
ห้องนี้พี่จากนี่มานี่
บอกนะ บอกนะ
โอ้ย
อ้าวเพลงใหม่เพลงใหม่เพลงนี้จบแล้ว
เป็น ครึ่งเป็นครึ่งเป็นครึ่ง
แบ่งครึ่งวัดเครื่องหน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 ึ่งจบจบจบ
เอาจังสิเพื่อน
เขาอยากฟังเพลงใหม่แล้ว แบ่งครึ่ง
ว่า